สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุ้ยข่าวออนไลน์ครับ ภรรยาท้องลูกคนที่สามใกล้คลอดแล้ว เรียกได้ว่ากลายเป็นคุณพ่อลูกสามแล้วนะครับสำหรับเมตวินัยไกรบุตร โพสต์โมเมนต์อบอุ่นกอดลูกและภรรยาที่กำลังท้องใกล้คลอดนะครับ พร้อมแคปชั่นรอน้องเมิสนะลูก พร้อมแล้วครับ ขอให้ลูกแข็งแรงครบทุกประการ เจอกันเจอกันครับลูกสาว ทางเพจคุ้ยข่าวออนไลน์ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อและคุณแม่ด้วยนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นและน่ารักมากๆเลยทีเดียวเชียว ดูแลซึ่งกันและกันไม่ห่างเลยครับ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากมุมข่าว ดอท คอม นะครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานคุ้ยข่าวออนไลน์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ครับผมมีช่องทางการเล่นเกมมันๆนะครับมาแนะนำให้ท่านได้ชมกัน
โอ้โห สุดยอด สุดยอด
เขาบอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับอ่ะสำหรับใครที่สนอกสนใจนะครับที่จะเข้าไปเล่นเกมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการเข้าเล่นให้นะครับที่ใต้คลิปนะ